พี่พีจีคุณภูเขา คุณภูเขาก็ทักทายพี่สุดแมววินนะคะ พี่สุดก็แมววิน คุณศรีคุงเจรัตสวัสดีครับ วันนี้ทำอะไรทานคะ วันนี้เป็นตำแตงค่ะพี่สุดตำแตงกับขนมจีน น่ากินไหมน่ากินไหม น่ากินไหมพี่สุด ตำแตงใส่ขนมจีนนะคะ อร่อยอร่อยแซ่บๆเลย แตงกวาแตงกวาสดๆนะคะ สดๆมากเลยแตงกวา กรอบกรอบนะคะ แมววินก็ตาโตตาโตน้องอ้ำก็กอดกอดตาโต หัวใจตาโต คุณศรีกรุงก็ร้องเพลง เมื่อไหร่จะร้องเพลงอีกคะคุณศรีกรุง เมื่อไหร่จะร้องเพลงอีก ก็เจรัตก็พี่อ้ำนะคะ แมววินก็น้องน้องเลือกไปบ้านไม่มีคนอยู่ <laughs> ใช่เหรอคะ <laughs> เห็นแล้วพี่ก็นั่งขำนะดูไปดูมาอ้าวไปส่องบ้านคนอื่นเฉยเลย <laughs> แมวน้องแมว วิ่งไปวิ่งไปส่องบ้านคนอื่น แล้วก็จอดด้วยนะไม่ใช่วิ่งวิ่งแล้วก็จอดส่องบ้านคนอื่นด้วย <laughs> ที่บ้านแกงเขียวหวานขนมจีนนะคะ จากพี่สุดนะคะโอ้ยอร่อยค่ะพี่สุด อร่อยอร่อย ขนมจีนแกงไก่ แกงไก่ก็มีนะคะ แกงไก่แต่ว่าแบ่งเอาขนมจีนมาตำใส่แตง พี่จิดาภาก็พี่สุดสวัสดีค่ะ ซื้อแกงไก่มาเติมไก่นะคะ เพราะว่า แม่ค้าให้ไก่น้อยนะคะ <laughs> แกงไก่ถุงหนึ่งมีไก่อยู่2ชิ้นนะคะ แล้วก็มีเลือดไก่ มีเลือดไก่2ชิ้น มีไก่2ชิ้น ก็เลยมาหั่นไก่ใส่ หั่นไก่เติมเอานะคะ น้องครัวไทยขอบคุณนะคะ น้องครัวไทยสวัสดีค่ะ คุณพรพิมล ขอบคุณมากๆเลยค่ะ คุณน้องครัวไทยนะคะ ครัวไทยในต่างแดนนะคะ ขอบคุณนะคะ น้องอ้ำก็เจรัต love love น้องครัวไทยก็สวัสดีค่ะ คุณชีวิตบ้านบ้านพี่สุดก็พี่จิดาภา พี่จิก็น้องแมววิน สวัสดีค่ะ ครัวไทยจ้าจากพี่สุด น้องครัวไทยก็สวัสดีค่ะ คุณอ้ำนะคะ น้องครัวไทยก็สวัสดีค่ะ คุณจินดา จิดาภานะคะ น้องครัวไทย พี่จิดาภานะคะ เขาฝากบ้านไว้3หลังน้องน้องเคยไป ภาคพื้นแล้วค่ะเลยจำได้นะคะอ๋อ <laughs> กล้องวงจรปิด <laughs> เป็นกล้องวงจรปิดได้ด้วยนะคะโอ้ยน้องแมวเหมียวเนี่ยสุดยอดเลยนะคะ เป็นแบบยังไงอะลาดตระเวนนะคะ หน่วยลาดตระเวน <laughs> หน่วยลาดตระเวนสี่ขา น่ารักนะคะ หน่วยลาดตระเวนสี่ขาน่ารักผู้น่ารักเนาะ ขอบคุณนะคะน้องอ้ำหัวใจกัดกอดพรุ่งนี้ฝากชมคลิปเด้อนะคะพี่สุดนะคะพรุ่งนี้ ฝากชมคลิปบ้านพี่สุดนะคะพรุ่งนี้ พี่สุดปล่อยคลิปนะคะ ครัวไทยก็น้องครัวไทยก็สวัสดีค่ะคุณศรีกรุงพี่จิดาภาสวัสดีครัวไทยในต่างแดนสวัสดีค่ะ นางอ้ำก็ทักทายคุณครัวไทย love love น้องครัวไทยก็สวัสดีค่ะคุณหมาแมว นางอ้ำก็หัวใจกอดกอดน้องแมววินก็พี่จิดาภา น้องครัวไทยสวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะพี่โมน้องลูกนอนขอบคุณค่ะน้องลูกนอน น้องลูกนอนสวัสดีค่ะครัวไทย น้องลูกนอนสวัสดีค่ะคุณอ้ำ love love น้องอ้ำทักทายพี่ลูกหมู น้องลูกหมูก็ส้มตำน่าทานมากๆค่ะนะคะมาค่ะมาค่ะ อร่อยอร่อยค่ะน้องลูกหนอน แก้ง่วงได้เลยนะคะเนี่ยใส่ Tupperware ไว้พรุ่งนี้ก็กินได้นะคะไม่เสียนะคะไม่จืดนะคะไม่จืด กินได้อร่อยเหมือนเดิมนะคะ มะเขือเทศเน้นๆเลย ชอบกินมะเขือเทศก็เลยใส่มะเขือเทศเยอะหน่อย เยอะเลย ส้มตำน่าทานส้มตำตำแตงขนมจีนค่ะน้องลูกหนอน น้องลูกหนอนก็สวัสดี ไม่ใช่สิพี่จินะคะ